สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้เมนูเด็ดนะคะ เป็นกินเราจะกินของสูงกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีตำเสร็จแล้วนะคะ ปิ้งสุกแล้วก็มาตำนะคะ ก็มีมะม่วงก้อยใส่มะม่วงค่ะ นี่แล้วก็มีผักค่ะ นี่จ้ะทุกคน ไปเราก็จะมาตำกันเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่เมนูเด็ดจ้ามาเลยค่ะมาดูกัน อาหารชั้นสูงค่ะ ของกินหายากค่ะ กินปีละครั้งเด็ดครั้งแรกได้เด็ดที่กินได้กินในรอบปีเนี่ย
ไม่2 ปีกินครั้งหนึ่ง
พอ2 ปีกินครั้งหนึ่งปีที่แล้วลูกชายปล่อย ปีนี้ลูกชายไม่รู้
เอ้านิสัย ทั้งเป็นเลยเหรอนี่
ฮะ
ทั้งเป็นเลยเหรอ
ยังเป็นไหน
เนี่ย
พอดีไหมเผ็ดหรือยัง
เพราะว่าขาดนัวนะ
เออแม่ก็ว่าจะใส่พริกอีกสักหน่อยนึง
ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ใส่น้ำปลาหน่อย2-3 หยด
เดี๋ยวจิ้มก่อน เออโจโจ
ไง
อร่อยอร่อย
หอยมันจะกินไม่ได้มันเผ็ดเกิน
ตัวเผ็ด จะใส่พริกร้อนอยู่ปะ อะไรก็ไป ไป สุดยอดเลยค่ะคุณขา ไปได้ข้าวเหนียว
ขอชิมหน่อยตำเสร็จแล้ว
เนี่ยเอาตอนนี้ส่งใต้ข้าวคั่ว เลยจิ้ม มา อาหารเลิศหรูเด้เหมือนมีเงินอย่างเดียวกินไม่ได้นะถ้าหาไม่ได้ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยใช่ แซ่บเสย
ก้อยไดโนเสาร์
ก้อยไดโนเสาร์ เป็นไง แล้วไปกินกันเลย
กินแก้ว แก้วตาแล้วต้นแก้วปลาดิบ
แล้ว ดี ว้าย
ไก่ก็
จำที่ละจำ จำค่ะจำ
ทำไมเดี๋ยว
เอาเทลงเอาไก่เทลงเลิศ จำเบิ้งจำเร็วๆ
เอาใหม่
เอาไก่ หลูดไก่ วันนี้มากินข้าวบ้านตากินข้าวทุ่งนา
นี่แดงก็หน่อยพักกระโดดพักกระเนี่ย ตัวไปกินกับก่อนความนะ
<laughs> อ่ะจำหรือยัง
ได้
จำแล้วบ่
แล้ว
เดี๋ยวหันมา เอาอีกลี่หน่อย จำอีก
ทำไมคืนนี้ร้องมั้งคนไกลคน
ไม่เป็น
ใครกินไม่เป็นไม่รู้จักของอร่อย
ถึงเรื่อง
เอาจ้ำหรือจ้ำอันนี้
มาก
อุ้ยจ้ำหน่อยแท้
เนี่ย
สิบ่นัว
ไม่อยากตัวมันเนี่ย
เอาลูกโดดน้ำ กินอะไร เอา
นะ
โมมอุ้ยหันมาดูสิ
เอาพริกสดให้ตากินกับ
ปีนี้บ่ได้ปล่อยแม่ลอย แม่ลอยซื้อติล่ะเว้ย นะจ้า กินข้าวจ้า ข้าวทุ่งนา แซ่บ